ปลาหยัง
โอ้ยตาแดงจริงวะ
วู้ ว้ายของดีค่ะพี่น้อง
เฮ้ย ทำบุญเลย
ดึงเข้าไปเนี่ยโอ้ยตัวบักใหญ่ตัวนี้นะพูดนะโอ้พี่น้องเห็นบ่
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่จริงยังไม่จริง
หืม ติง โอ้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 ยนั่นโอ้กิ่งลงไปเลยบ่นี่
เนี่ย นี่ปลาเนื้ออ่อนข้าวเดียวสุก
หาไฟไฟ
เอาไว้
ห้อง
ตัววันไฟแห้งแห้ง ห่อน
เบ็ดติงค่ะพี่น้อง ดูดู
งานโอ้มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเบ็ดติงค่ะพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้รุ่นน้ำเนี่ย ของเครื่องไหม บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดน้ำห่วยหากินข้าวน้ำทงน้ำทาค่ะ หมายของเฮามื้อนี้สิเป็นจุดถ่ายฝายเนาะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเฮาสิใส่น้ำห่วยถ่ายฝายนี่ค่ะไปเรื่อยๆเลยเนาะเท่าที่ใส่ได้ค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องขอบห่วยโฮกโฮกมื้อนี้เบิ่งส่งสิได้ถางใส่ค่ะแล้วก็เลือกใส่หม่องที่ขอบห่วยมันบ่สั้นแห้งเนาะเพราะว่าบางจุดมันก็สั้นแห้งจนลงบ่ได้ค่ะปุ่นเท่าต่ำต้องใส่มีดขอถางลงไปนำเนาะ อ่ะมื้อนี้เฮาเตรียมเบ็ดมาห้าสิบหลังค่ะกับเหยื่อหวกเนาะเดี๋ยวไปใส่เบ็ดน้ำกันเลยค่ะ ใส่ล่ะ ได้ยินแต่เสียงขวกขากขวกขาก <laughs> อุญูอาญาแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
สวัสดีครับ ครับอีดีบ่ได้มาโดนครับอันไม้ไม้ทางอันไทยไฟนี่
เออ แม่นเบิ่งสภาพไม้เฮาค่ะพี่น้องหกคักเป็นตาใส่หนูแห้ง
ทางทุกจุดที่เก่าครับ
เอออะเหยื่อเฮายังเป็นเหยื่อหัวค่ะเอาเหยื่อที่หาได้ง่ายเนาะ
ครับ
อ่า
กำลังหาง่ายอยู่ครับแล้วก็ปลาก็กินอยู่ช่วงนี้
จ้ะ ไปลุยเลยสนะเฮา
ครับไป แม่น
ใส่ไปเรื่อยๆค่ะเอาหมองที่มันเริ่มๆพอใส่ได้เนาะ
แม่นครับ
ไปเดี๋ยวทารุ่นเบ็ดน้ำกันค่ะช่วงหัวค่ำเนาะยามแค่สองรอบกับพ่อค่ะ
ครับไป
ไปลุยเลยเฮาทารุ่นเบ็ดน้ำกันค่ะ ร้อยเอ็ดบ่ฮะแม่นบ่โอ้กบยังฮ้องเสยอยู่ เอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
ฟังก่อน
ย่างย่างลบไปลบมาอยู่นี่ล่ะเฮา
เรียบร้อยตัวนี้
นะหลังแรกเฮา <laughs> อีเอ้อ
โอ้ย
อู้ กบ
โอ้ย
โอ้ยมันหงายท้องซื่อๆ
ง่ายๆบ่ รู้สึกว่าสิเงียบพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
คือบ่เนาะ
ได้แนวไปเฮ็ดกินแลงบ่น้อบัดนี้ ไปเรื่อยๆก่อน เอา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 มาจั่งใดวะสองชิงนี่วะ <laughs> เฒ่า <laughs> ไมโลกับแฟนตาเอ้
โลกตา
ย
ได้ยินเสียงมาเลยบ่
เห็นนะ เออเฮ้ยไป
ไป ไปน้ำอยู่บ่
คุบหนูดีดี พูดไปแล้วพูน <laughs> ยำกัน เป็นไดหลังนี่
ร้อน จะร้อนกับร้อน
นอน บ่ตีงจักหลัง มันบ่มีปลาหรือเราบ่หมานเฒ่า
บ่มีปลา
บ่มีปลาเนาะใส่เสื้อหมานมาปานนี้แหม
ปลาเขาเขามาใส่
<laughs>
ลมโหดปลา
แม่นอยู่คืออยู่
ขึ้นไปสูงก็บ่มีน้ำเนี่ย
แม่น
ใส่ใส่ใส่
อืม ก็คิดว่าอยากลองเบิ่งหั้นล่ะ จั่งว่ามาท้ายฝายนี่ สู้ท่อนเทิงบ่ได้เนาะ
เออ
ท่อนเทิงยังมีโตให้ได้ลุ้นอยู่
ปลาขึ้นสูงแล้ว
อืม แต่ว่านำไร่นำนาก็ บ่มีน้ำดอกค่ะ
ยังเขาคอเลยทั้ง น้ำไม่น่ากันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยไปเชี่ยมไปเชี่ยม
ปลาหยัง
โอ้ยทางแดงจริงมั้ย
อู้ ว้ายของดีค่ะพี่น้อง
เฮ้ยพาไป
ข้อยลงได้อยู่แม่นบ่นี่
พาไป
ปลาเสื่อมค่ะพี่น้อง
โอ้
ตัวงามๆเลย
นี่ละเอ้ยตกใจเลย
โอ้โหเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยโอ้โห คันเบ็ดโยบๆคือกันเว้ยบักใหญ่เลยใส่ล่ะสวิงช้อนเอาเถา
เดี๋ยว
โอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้อง งามแฮงปลานี่แหม
หาหมองว่างคู่ทางก่อน
อืม ให้ข้อยจับให้บ่
ได้แล้ว
สิบ่ขวมแม่นบ่ ฮะ <laughs> อุยุอาญะอยู่ค่ะพี่น้อง
แต่ว่า แต่ฟังก็สั้นๆโอ้ยตกเยเลยโอ้
เออ โอ้ย
ย มาเลยครับโอ้
ได้ของดีมามามา
ย ปวดอยู่นี่เลย
เอาอยู่นี่ละอะ
อย่างนี้แหละขึ้นไปยาก
เกะกะแน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง
โอ้
นี่อุ้ย
เอ้ยเกือบมัน
ได้ของดีได้ของดี
เกือบมันสุดฟังแล้วเนาะ
อืมโอ้คุณน่ะ
ครับ
โอ้ยใครอยู่ยังได้แต้มให้อยู่
เอ้ย เฮ้ยลงไป
มาขวัญถุง
เอ้ย
อือได้แนวกินแรงล่ะเฒ่าตั้ม
แต้มเดียวก็เอามือนี้
<laughs> เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ล่ะจังว่าเพิ่นบ่อยากถือของอุญุอาญะหลายมันจังสิล่ะบัดหาไม้มันสั้นๆเนาะ
อืม ครับ
เบิ่งสภาพแต่ละคนค่ะพี่น้อง <laughs> มันสั้น
เก็บเยอะก็
อ่ะ จัดการ คือบ่
หันบ่คือ
บ่ติงเลย
หันก็บ่ทีเนาะ
ฮะ
ฟังนั่งผุดละ
เรียบร้อยแล้วค่ะฝั่งนี้เดี๋ยวเราต้องย่างย้อนกลับไปเนาะเดี๋ยวไปลุ้นอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
คิดได้ใส่เบ็ดขา
<laughs> มันขึ้นเทิงเฒ่า
นี่ตอนยามเขาทำรังแล้วเงียบเลย
อืม วางมือเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโถโถโถ
หึหึหึ
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้วโอ้โห
ใส่เฮ้ย
เห็นปะ
อู้
โอ้ยมีหนวด
มีหนวด
โอ้น้ำมุน น้ำบุญเลยน้ำบุญเลย
ดึงเข้าไปเนี่ยโอ้
โอ้
ยตัวบักใหญ่ตัวนี้นะพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเห็นบ่
โห
โอ้ยดึงเบ็ดโยบๆเลย
โอ้โหขนมือขนมือ
เอา เอาดีๆดีๆ
เดี๋ยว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 
โอ้ย
อย่าอย่าไปใช่แล้วล่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยนี่นี่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว เอาเอาคู่ตั้งไว้ก่อนเถอะ
ขึ้นยากลงยากด้วยพี่น้องต้องค่อยขึ้นค่อยลงด้วย อันเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ของอยู่นี่มามาที่ถือไปให้
เอาถือถือถืออัน
เออเบิ่งค่ะพี่น้อง
คู่หัว ของนี่มัน
มันของเด้อมันของเด้อ
โอ้โห
โอ้
งามงามครับงามงาม
ย มามามา
มาแล้วปะดุกปะดุกปะดุก
โอ้ได้แต่ของดี
ขึ้นขึ้นได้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 
ไปขึ้นไป
เอ้ย
ขึ้นไปทีละคน เดี๋ยวให้คอยตั้งลำก่อน อ่ะเอาคู่ห่วงเนี่ย
คู่หัวถือลงไปนะ
โอ้ย โอ้ย มันบ่แห้งแต่ว่าดีใจหลายค่ะพี่น้อง
งามเลยครับ
เบิ่งค่ะปลาดุกงามๆเลย ฮะจัดการเท่าตั้ม
มาครับ
อ่างามๆค่ะ ลงถุงไปเป็นหมู่กัน
เฮ้ย บุมีเกียรติเลยสองตัวเลย
เออเดี๋ยวมันสิเหงา
ไป
ลงไป เรียบร้อย
อ่าเครื่องอะไรเนาะ
โอ้ยมันสิเบิดละเท่าเอ้ย เบ็ดเฮานะ มองได้บุล่ะ
ลังเงียบ ลังนี้เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยลังนี้จริงลังนี้จริง
หืม ติง โอ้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 ยนั่นโอ้กิ่งลงไปเลยบัดนี้ <laughs> ค่อยๆเนี่ย
โอ้มันมันมัน
โอ้ไม่ได้นะข่อยสิลงได้บ่นี่
อยู่หันละเห็นแล้วปลาเข็ง
ฮะ บ่ให้ข่อยลงบ่
โอ้ปลาเข็ง
แต่ขาข้างหนึงข่อยลงไปแล้วเด้
ปลาเข็งปลาเข็ง
ขาข้างหนึ่งลงไปละ
โอ้ข้าแนมตะเบ็ด
เออ
นั่น
เอา โอ้ย เอา ปลดอยู่ลมหันละเท้าบ่ต้องเอาขึ้นมาดอก ปลาเข็งค่ะพี่น้องใส่โยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เออ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ อืม
กำมิดหัวเลย
อืม พอเปี่ยงอยู่ได้ละเท้า <laughs> เอาลงถุงไปค่ะ แต้มที่สาม อืม ใส่เบ็ดหนานี่ มันต้องได้ล่ะปลาเข็งเนาะเฒ่าเนาะ
อีกหน่อยหิ้งกี่ไร
อืม
ปลาทิ้งหน่อย เริ่มติดเบ็ด
อืม ไปเฮายามเบ็ดเฮาต่อค่ะ มันใกล้สิเบิดแล้วล่ะเบ็ดเฮา ไคแน่แต่ ฝั่งทางนี้มันแปลนแต่มันก็สั้นน่ะล่ะเนาะ ทางแกนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเอาอีกแล้ว
เฮ้ย เอาอีกแล้วอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เขา
โอ้โอ้อยากให้เมียลงน้ำเอ้าเฮ้ยเห็นโตแล้วค่ะพี่น้อง ยันค่อยไว้เท้าอู้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้ย
อยู่ไกล อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ฝ่าไปอยู่ไกล
<laughs>
คุณสิรู้จักว่าปกคอปกคอเป็นไง
เห็นแล้วบ่ค่ะพี่น้องปลาคอใหญ่เท่าต่ำพุ่นน่ะโอ้ยเอาไปไปข่อยสิถือคู่ห่วงให้
นี่ ถือถือไว้
อะสวิงอะมันสิหลุด
ไงก็สองนิ้วโป้มืออยู่
อืม
โอ้
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อนั่น <laughs> มื่นตะลูดตูดลงไปเลย
โอ้ย
เอ้ยอื้ออืม เอาอย่างน้อยก็มีแต้มละ
นะครับ
นับแต้มอย่างเดียวเลยเฮา
ปลดก่อนเด้อบัดนี้โอ้หาหม่องปลดก่อนคือยากเลย
จัดการ <laughs>
ครับ
นะ เก็บแต้มค่ะ
ไปฟังนี่ไข่นะเว้ย
เออเนาะ อ่ะเศร้าใส่เงางานเฮา เศร้ายุ่งเศร้าใหญ่ซ้อมเศร้ายุ่งเศร้าใหญ่
ขึ้นกัน ขึ้นก็ยากเพราะแห้งนั้นหนักเกือบบดอีก
<laughs> เฮ้ย
น้ำเต็มเลย
เออ เที่ยวก่อนใกล้สิแล้วแล้วล่ะเฒ่า เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวกินให้กินแซ่บๆมื้อนี้
กินปลาเนื้ออ่อนเนาะน้อยนะ
อ่าแม่น
นี่ ไป
ไป
โอ้ยหูดิล่ะ
นี่เด้
โอ้เกือบมัน ว่ามันลืมไป
<laughs> ว่ามันลืมไปลุ่มบ่ มีอยู่นี่หลังหนึ่ง
อืม อุ้ย
สองหลัง เป็นไง
อุ้ยว่ามันเบ็ดอยู่เนาะ หัวปิ่ง
หมดตี
ดูก่อน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันพุ่นยอบอันพุ่นยอบ
หือ หลังพุ่นบ่โอ้ยเอาเอาเร็วๆ มันย่างต่อไปพุ่นเลยได้อยู่บ่
เจ้าเจ้าย่างไปถ่ายผมด้วยเดี๋ยวเคยยกไปเบิ่งได้
ตาตา
มันลงยาก
เออ โอ้ยอยากลงไปลุ่นน้ำเถาต่ำเด้ พี่น้องเลยบ่ได้ลุ้นนำจ้อย
โอ้โห
หึ โอ้ยคือดินแห้งแท้โอ้ยเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องโอ้ย บ่เห็นดอกมันไกลหลาย
ดีน้ำ
โอ้ยให้เฒ่าต่ำลุ้นฟังเสียงเฒ่าต่ำค่ะพี่น้องปลาหยังล่ะเฒ่าคือลุ้นคักแท้
ดีน้ำ นั่น
ปลาเข็งอีกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันตัวพอปิ้งอยู่เนาะ
โอ้สูสีกัน
เออ
ไงกูเก่าหน่อยนึง
เอาเอา
เออ
ดีแล้วล่ะเฒ่าเอ้ยได้โตกับบุญแล้วล่ะมื้อนี้
อะ
เออใครก็ฟังผุ่นอยู่เนาะ
ไข่ก่อน
เอาลงถุงไป ใส่ละเบ็ดเฮาเฒ่า
นี่ บ่จริง
สองหลังสุดท้ายตัวนี้
ตรงนั้นสุดท้ายบ่จริงนะครับ
เหยื่อยังอยู่บ่ หึ
อันนี้ก็บ่จริง
บ่ติงเลยเหยื่อก็ยังอยู่ดี
มาครับ
หึ
เปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ
จ้ะจัดการเหยื่อซะ ไก่ตัวยังมาอั่นหมานฟังทางนี้ให้จบเจืออยู่เนาะเฒ่าต่ำเอ้ยเฮาไปเฮากลับไปหาเฮ็ดแนวอย่างแนวกินค่ะถ้ากินข้าวแลงนำกันเนาะ
ได้แล้วกินแรงเลย
ไป
ไปครับไป
<laughs> ยิ้มออกละ
หากินข้าวแรงกันครับไป
จ้า โอ้คือพอดีค่ะแท้
โอ้คือหอมแต่ว่า
หอมเจียวมันแล้ว
อ้อเดือดปลาเนี่ย
อืม
คักเป็นยังเนี่ย
เออ
นี่ปลาเนื้ออ่อนข้าวเดียวสุก
ลงไปเลย
ครับ <laughs> ปลาเนื้ออ่อนนี่สิต้อง หมกหม้อเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมค่อยสิแซ่บ
เอาแบบหอมน้ำปลาแดกเนาะเฒ่าเนาะ
อืม อุจุ
สิเค็มบ่หือ
บ่เค็มปานใดดอกข้อยว่าเพราะว่าเราบ่มีเป็นน้ำปลาเนาะ ลืมน้ำปลา
แม่น
<laughs> นี่ครับผักหอมเรา
ลืมลืมเกลือโอ้โอ้ลวกไฟลวกเออ
โอ้ระวังมือ ครับ
ผักเนาะ
ผักมีอีตูกับอันนี้แหละ ครับต้นหอม
จ้ะ
โอ้เทิงพุ่น
อืม
ฟ้าเดียมมาเทิงพุ่นครับ พุ่น อย่าห้ำเด้อกินข้าวแล้วกันเด้อ
เนาะ จั่งใดก็ให้กินข้าวกินน้ำแล้วก่อนเด้อ
<laughs> เออ ทางในบ้านมีงานบ่ฮะคือได้ยินเสียงหมอลำบ่เซาแท้
จักแต่ว่ามันหัวกะดังเด้เฒ่า
เออ
หัวกะดังเด้
เออ
แม่นเขาเจ้า
มีงานก็งานรอบดึกเนาะ
เออ แม่นบ่จักเราบ่รู้เนาะเราบ่ได้เข้าไปในบ้าน
ยามเบ็ดจนว่า เออ เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยครับ เฮ็ดไปเบิ่งดู เบ้ย
เห็นไหมโอ้ยบ่อยู่ละทั้งสุก
เป็นตาแซ่บเด้ น้ำคือข้นเนาะ
คนแล้ว คนแบบเจ้าอยากได้เลยล่ะอุ้ยเฒ่าผักเราคือหลายแท้บัดนี้ เต็มหม้ออาญาเลย <laughs> ฮะ
น้ำสิบ่ลดบ่ฮึ อิหยังดอก
เออก็สิอุจุแบบเจ้าว่านั่นล่ะ
อือ พอคำเขาจ้ำอุจุจักหน่อยพอแล้ว
อืมแต่ว่าผักมันก็ยุบอยู่เฒ่า
นี่ล่ะหมกหม้อเอาประมาณนี้ล่ะหมกหม้อ
เนาะ
มื้อนี้นั่งกินข้าวสิได้ยินเสียงอันน้ำตกจักหน่อยเนาะ
เออ <chuckles>
บ่แม่นหยังดอกครับอันหน้าฝายอยู่นี่เนาะ <laughs> เออ
จ้ะ มันมีน้ำไหลอยู่นิดหนึ่ง
เดี๋ยวเรากินข้าวอยู่ฝายเลย
อืม อืม
พักยบไป
ยุบแล้วปลาก็เปื่อยคัก เอาเลยเนาะเฒ่าเนาะ
เอาปานนี้ละ แล้วตัว
ปิดฝาดอกเอาเลยน่ะ
ไป
นี่ตั่ว
มีแนวจับพร้อม
อืม มันสุมไฟใส่คักแรง
คันบ่ซั้นบ่ได้กินให้ยากเด้เรา <laughs> อืม
เออ ไปค่ะ ใส่นี่เลยเนาะมันจั่งน้ำสิบ่เหี่ยออกเนาะเฒ่าตำ
เออ
โอ้ร้อนร้อนขนาดเอาไฟเราเอาอันนี้รองโอ้โฮ
อืมบ่ว่าเด้อไฟแรงๆ
อื้อ
โอ้ยครับ
โอ้ย
อันนี้ไข่ตัวนี้เนาะ
ขุ่นอั่วตั่วแม่น
อืม อันนี้แนวขาดบ่ได้
มันจั่งสิส่วงเนาะเฒ่าตำ
โอ้ยสีสัน
เผ็ดเดะบักพริกประมาณซาวเม็ดได้
เป็นตาเผ็ดอยู่บ่นี่
เผ็ด
อืม
แต่ว่าก็เผ็ดแบบพอดีกิน
ตำบักหุ่ง ให้เพิ่นขี่รถไกลอั่นผักบุ้งยามใดเพิ่นอยากตำบักหุ่งแนวมัน
<laughs> ของแซ่บตั่วค่ะพี่น้อง
เอ้าโอ้มื้อมื้อนี้มีข้าวปุ้นพร้อมนี่
แม่นข้าวปุ้นเหลือ
เออ
นี่โอ้ อื้อไปจั่งซี้เลยเนาะเฒ่ามันจั่งหยุมใส่กันเลยเนาะ
โอ้แซ่บปานหยังบาดนี้
หมานบ่หมานก็ทำหน้าที่คือเก่าเนาะเฒ่าตำเนาะ
เออ
มาหาอยู่หากินแนวนี้ค่ะ
ได้กินก็
อืม
ถือว่าสุดยอดแล้ว
จ้า
ได้กินข้าวข้าวแลงข้าวง่ายเรา
อืม ตักหลายหลายเฒ่า กินส้มซวงซวง
เออนะ
อือ เอาเบิดคุแนวเลย
เอา
นี่นี่ผักบุ้งนี่ผักผักกะเดาเอารองซื่อซื่อ
<laughs> อันนี้ผักบุ้งต้องอัน
<laughs> จ้า
ต้นน้อยๆค่อยแซ่บ
อา ข้าวปุ้นนำเฒ่า ให้คุแนวเลยเอาให้มันอุดมสมบูรณ์เนาะ
เออ
อืม ห่าเที่ยมันหมานมื้ออื่นเช้า
เอา ถือว่าได้การอยู่ดอกได้กินข้าวแลงอยู่
เนาะเฒ่าเนาะ อ่ะ ลุยเด้อเราบาดนี้
มา
ได้เวลาเราแล้วมาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับมาพี่น้องมา
<laughs> นี่วู้ พู้นน่ะ นั่งกินข้าวข้างน้ำตกเนาะเฒ่าตำเนาะ
เออ <laughs> เสียงเสียงน้ำตกหน้าไฟ
<laughs> ตุ้ยเฒ่าตุ้ย บุ้ยเพิ่นลวงใส่ตำบักหุ่งก่อนวะ
อืม
คิดอยากแม่นบ่ เผ็ดดีดีเด้เฒ่า
เป็นตาแซ่บดีขนาด
อืม อืม
อืม
ฟ้าก็ร้องครึ้มๆไล่ก้นมาล่ะ
อืม
เป็นใด เผ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ปี๊ดแรงเนาะ
คักเลยแซ่บ
มันเป็นบักพริก อั่น บักพริกปีนะเฒ่านี่
อืม
แบบข้อยเอาใส่ลูกโดดนี่นะ
อืม
อืม
อืมเอาไข่ไปให้
อืม ไข่ผู้ละงิ้มก็ได้เฒ่าไข่บักใหญ่หนึ่ง
มันก็ยิ้มเนาะ
อืม
อืมอืม
ผู้ละงิ้มไปเลย
อืม
ซดเลยเฒ่าซดเลย
อืม
อืม พลาคักเนาะ ยังได้ของดีอยู่วะเนาะ
อืม
อยู่ลอยอ่างลางอ่างลางอยู่แหม เขาท่าคือหยังนี่นี่จ้ำ
อืม
อืมใส่ละซ้อนข่อย
อืม
อืมพี่ เอามานำอยู่ ปาด ถือว่าได้กินของดีคักเด้เฮานี่
อืม
ปลาเนื้ออ่อนอืม ส่วงบ่เฒ่า
เกือบ ยามยามฟังแรกเกือบบ่ได้กินข้าวแลงเนาะ <laughs> ใครอยู่ได้ตัวอยู่
อืม หอมผักอีตู่ค่ะข้าวจ้ำ ทำข้าวจ้ำเอา
อืมลูกโดดลูกโดด
อืม
นี่ลูกโดด
อืม ผู้มักจวด อืม
อืม
เฒ่าตั้มกลายเป็นคนมักกินผักบุ้งไปนำเลย กรอบๆหวานๆเนาะ
อืม
อืม
นั่นละของแซ่บ
อืม คำใหญ่ๆค่ะ อืม ปลาดุกกับไข่เด้
ตอนบุดุก
เออ แต่ว่าท่อนบ่แม่นท่อนไข่มันเจ้าเอาไปแล้วบ่
เรื่อง
เออ นั่นแหละ เออ โอ้ ได้กินแต่ของดีๆมื้อนี้ ปลาเนื้ออ่อน ปลามีหนวด <laughs> มีหนวดทั้งสองตัวเลยเนาะ ปลาเชื่อมมีบ่คะ
นี่กัน
มีน้อยๆเนาะ อืม
อืม
อืม แต่ว่าหมกหม้อแนวนี้ใส่ผักหลายๆเนาะเฒ่ามันจั่งแซ่บ
แม่นต้องผักหลายๆได้หมกหม้อ
อืม หัวผักบัวนำ
อืม
แซ่บๆ
ขาดบ่ได้มันผักอีตูนี่แหละ โอ้โห
อืม
ฮ้อนๆนะ อืม
อืม เข้าท่าครับ
อืม
พอดีบางเว็นหั้น
อืม
พากันกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหลือ ก็ซั้นเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนดีกว่าเนาะเฒ่าเนาะ ห่าเทื่อมันฝนตกฝนลงมันสิได้เก็บของยุ่งยากเนาะ
แม่นครับ
ท่าลุ้นไปนำกันค่ะรอบเช้าเลยเนาะ
ครับพ้อกันมื้อเช้าครับ
จ้ะ กินข้าวเลยเรา
อ้อแซ่บ
ข้าวบ่ติดมือเจ้าบ่
อืม บ่ติดเด้อ
มีบักหอยใส่มันเด้เนาะเฒ่าเนาะ
ข้าวปุ้นส่งใส่นี่คักคือกัน
เอาลงส่งเลยก็ได้เด้อค่ะ เช้านี้เฒ่าตั้มสิเป็นหมู่หรือสิเป็นจ่า
ขึ้น
<laughs>
ผู้มันเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงบ่เฒ่า
ปลาบ่มีจังได๋บ่เฮา
จุดท้ายฝายเนาะ ปลามันขึ้นเทิงคือว่าล่ะ
เกือบมันบ่ได้กินข้าวแลง
<laughs>
ใครอยู่ยังมีตัวให้กินข้าวแลงอยู่
เฒ่าเดี๋ยวมื้อหน้าเราลองไปใส่ ห้วยฝั่งทางพู้นทางเทิงต่อหม้อง ทางหัวนาเราไปทางพู้นนะเฒ่า เนาะ
แม่นปลาน้ำปลาไป
เออ ลองเบิ่ง
สูงเบิ่ง ร้อนร้อนร้อน
ร้อนบ่หลังนี่
ร้อนเบิด
ร้อนเบิด
นี่โตให้กระบุญเด้อเท่านี้เด้อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฒ่าเบ็ดตีงว่ะ
เฮ้ย
น่ะหลังนั่น
เออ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 
เบ็ดตีงค่ะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงดูมึงดู
มาโอ้ยมาแล้ว
ติงมันบ่ โอ้ยติงอีหลี นี่
อืม
นี่ติงค่อยๆค่ะ ค่อยๆแนวใด
ทีค่อยกับตัวค่อยแล้ว
ปลาซิวบ่ <laughs> ปลาเข็งบ่
ตัวน้อยแล้ว อ่าน
อ้า
มามามา
วโอ้โอ้โอ้หลุดซะเนาะอืม
อืมไปขึ้นโคกขึ้นโคก
อื ม โอ้
นี่ละ
ปลาคอปนค่ะ
เฮ
ปลาใหม่ได้นี่
้ เนี่ย
ใส่จังจีนี่ อ่ะลงถุงไปค่ะขวัญถุง
ครับ
นี
มาเต็มแดก
่ ถ้า
สนิทก็เอามือนี้
ถ้าโดยปกตินี่คันมือมันหมานแหน่ซ้ำนี่ปล่อยได้นี่คันอาการดีๆนี่
เออ มันใช่เยอะสีเดียวนี่โอ้ยเคยกินมาเลย
เนาะ ตื่นเช้ามารู้สึกปวดแข้งปวดขาค่ะ มันขนาดบ่ได้ย่างขึ้นย่างลงนำเฒ่าต่ำปานใดเดะ
คือมีแนวดิน
หยังคือส่องคักแท้
น้ำคือจริง
หลังนี้บ่
อุ้ยอีหลีนั่น
หือ
นั่นนั่น
ใส่ล่ะอู้ติงอีหลี
นั่น
หือข้อยสิลงได้บ่นี่
หัวถ่ายเรื่องเครื่องข่อยเห็นแล้วตัว
ปลาหยังเฒ่า
ปลาขิงปลาขิง
โอ้ยเอาให้เฒ่าต่ำลงไปเบิ่ง โอ้ยมันพึ่งเหงือกเลยตัวนี้แม่นอีหลีค่ะ ปลาเข็งปลาเข็ง
นี่
อ้าว
อ้าวดอดแล้วมีแต้ม
ของดีอยู่เด้อนี่เด้อ ปิ้งก็แซ่บแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บอยู่เด้อนี่
เอ้ยอย่างน้อยก็สองแต้มมาเด้อเช้านี้
มาเฒ่า เออมึงดู อื
เจ้าเก่า
ม <laughs> ถือว่าโตกลางๆปลาเข็งใส่นี่
อืม ครับมา
อ่า แต้มสองค่ะ
กรอขี้แลอีกแล้ว
นี่แหละเขาเอิ้นหมานโคโลเคเลเนาะเฒ่าต่ำ <laughs> อ้าว ก็ยังดีที่ได้แต้มเนาะ คันแม่นย่างเบาวิวไปเลยนี่โอ้ยเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
ไปเฮา
เมื่อยเมื่อยเถอะเด้อ
อืม
ย่ามปลาบ่กินเบ็ด
แม่นไปไปเรื่อยๆค่ะ
มันตอนนี้ย่ามแข็ง
ใครแน่ช่วงนี้มันแปลนเนาะขอบห้วย
โอ้ จุดที่ละ
ท่านี่แปลนอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เบ็ดตีงค่ะพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุ้นน้ำเนี่ย <laughs> ของเครื่องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาลงมา
เดี๋ยว เป็นตาส่งปลาเนื้อดีแท้เท่า
เออเห็นแล้วมีหนวด
มีหนวดบ่ เฮ้ยแม่นอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่ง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 
นั่นนั่นนั่น
มีหนวดมีหนวดของค่ะของโอ้ยเอาเบิ่งตัวใหญ่บ่บัดนี้โอ้ขึ้นมาขึ้นมา อุ้ยของเท่ามันของ อุ้ยหลุดแล้ว โอ
นั่น้
ย ของดีค่ะของดีปลามีหนวด
มาครับมา
นี
นี่
ปลาดุกหน้าค่ะแต่ว่าได้อยู่หวย
คือมีจุดปลาดุกกันเอียง
<laughs> หึ ไหนจุดแบบใด
นี่เด้ ปลาดุกมีจุดเด่นเป็นคนละพันเด้
บ่
นั่น
ลองดูพุ่นน่ะโอ้งามๆค่ะพี่น้อง มันๆค่ะ
เอ้ย
ไข่อยู่ตัวละนอเถานอ
ใส่ใส่เนี่ยอยู่
ได้โตนี่ถือว่าดีแล้วเด้นี่
พอใจเราซ้ำเศร้านี่
ได้ของดีสำหน้านอเถาเนาะ
เออ
ป้าเดี๋ยวเฮาย่างไปน้ำขอบข้างนี่เลยค่ะเพราะว่ามันพอย่างได้อยู่
โอ้ยยางก็ยาง
ไปเฮา
ไปครับ
<laughs> ขี้ตม ขี้ตมขี้ดินทราย ค่อยไปเอาไข่ก็ย่างขึ้นย่างลงอยู่ดอกเถาเอ้ย อู้หลังนี้คือฝงคักแท้
อุ้ยติดนี่นี่เป็นเจียวจังสิ
เบ็ดกระโยก
เออ
อือ ไป
ปลาน้อยปลาน้อย ปลาเงี้ยถอนไปแล้ว
เห็นขั้นเบ็ดละค่ะ บ่ติงเนาะเฒ่าเนาะฮะ
อุ้ยหัวจริง
ติงอยู่บ่ข้อยก็ว่าบ่ติง <laughs> นั่นค่ะพี่น้องเบ็ดเฮาติงยุดยุดยุดอยู่
เก็บกันครับ
<laughs> ที่แท้เป็นห่วงบ่เฒ่าโอ้ย ไปเฮา
ย่างขึ้นย่างลงกัน มือสองมือ
ออกกำลังกายแต่เช้าข้างเนาะ เหลืออยู่บ่กี่หลังล่ะค่ะเบ็ดเฮานี่มองเวิ้งร้อน หลังนี้ก็บ่ติง ฮะ
เห็นแล้วว่าจริงที่หลัง
บ่ติงเลยบ่อ้าวคันซั้นให้เฒ่าตั้มเพิ่นกู้เบ็ดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเฮาจั่งต้องย่างย้อนกลับไปค่ะไปยามฝั่งทางพู้นเนาะ
มองทางไม่ใช่
เนาะ ปีที่แล้วนี่ช่วงอันนี้มันมีสะพานใหม่เด้เฒ่า
ไปน้ำน้ำ
อือ เป็นได
ถึงยังไงกู้กันครับ
<laughs> บ่ติงเลย นี่สองหลังเนาะ
โอ้เด็กขึ้น
อ่ะจัดการกู้เลยเฮา
เด็กขึ้นไม่โถพ่อ
อืม เว้นช่วงมาจนพู้นละค่ะใกล้สิเบิดละเบ็ดเฮาพู้น เหลืออยู่อีกบ่กี่หลังก็เบิดละค่ะ แต่ละปีเพิ่นสิมีงบมาลอกห้วย ประมาณสามร้อยเมตร ลอกห้วยใหม่ มาสุดท้ายค่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยบ่
ทั้งสองเลยเดี๋ยวกู้ก่อน
โอ้ย ทั้งสองหลังเลยค่ะบ่ติงเลย อ่ะเดี๋ยวให้เฒ่าตามเพิ่นกู้เบ็ดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งปลารวมนำกันเนาะพุ่นละอยู่หม้องเรากินข้าวกินน้ำพุ่นละ อันนี้เหลือเฮ็ดแนวอย่างแนวกินมื้อคืนค่ะ <laughs> อิ๊ว
อืม
อ่ะสามตัว <laughs> คนรอเคเลอีหลีว่ะเฒ่า
แต่ขลอแค่แหละ
อืม มารอบเช้าบัดนี้ จริงๆอ่ะบ่ต้องนับก็ได้ มันสามตัว
อ่างนี่เถอะเว้ยเนาะ
แม่นบ่โอ้ยอยากอ้าง
อืม
เอออ้อออกไปแล้วบ่โอ้ยังอยู่อ่ะ
ปลาดุกลงมาปลาดุก
อ้างอ้างก็อ้างแบบ
นาน <laughs> โอ้ซ้ำกันเลยสองตัวปลาคอ
นี่ อืม มือบ่หมานค่ะ มือหมานคอลอเคเลก็ประมาณนี้แหละเนาะใครแน่แต่ได้ของดีนี่แหละค่ะเอาสนะเฮากลับบ้านค่ะ
เออ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบรรณาภาสุขสวัสดีค่ะ